何？
Yo, holy he dead!
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
พบศพสตรีมเมอร์ชื่อดัง
ตายอนาถคาน่องไก่
พบที่ไหน
ตายอยู่ในห้อง weapon ครับห้อง weapon ห้อง weapon
พี่เป็นไรพี่เป็นไรพี่เป็นไร
ใครร้องเนี่ย
หวยหวนมากเลยพี่
ตายห้อง weapon
อ้าว จริงต้องตายด้วย
คือตอนเนี้ยเราประกันได้อย่างหนึ่งคือจิมมี่ไม่ได้เป็น
เพราะอะไรครับ
อันนี้คือเพราะว่าตอนที่ผมโดนขังอ่ะอยู่สองคนอ่ะ ใช่พี่จิมมี่ปะวะ
จิมมี่เองจิมมี่ทำ quest เดียวเอง
ใช่ใช่เขาอะเติมน้ำมันอยู่แล้ว tag มันขึ้นผมมาทำไฟอยู่ แล้วคืออยู่กันสองคนอ่ะถ้าเขาฆ่าก็ฆ่าไปได้แล้วแล้วอีกอย่างห้องมันปิดด้วย
ประโยคนั้น
เพราะฉะนั้น
ก็เคยพูด
อ้าวซวย
อาจจะซื้อความเชื่อใจหรือเปล่าครับ
ตอนนี้จิมมี่ขึ้น
เขาพูดกันเองหรือเปล่า
เอางี้อย่าเพิ่งโหวตผมอัน skip โหวตก่อนแล้วไปห้องพยาบาลกับผม ผมมีสิ่งที่ยืนยันได้ว่าผมไม่ได้เป็น
ไม่มีแผลไม่ต้องไป
ไม่ผมไม่มี
แผล
ผมตรวจเช็คได้
จิมมี่เจอศพอะไร
แต่ถ้ามึงไปกับคุณแครอทนี่มึงอาจจะมีแผลกลับมาเลยก็ได้
งั้นตัดปัญหาง่ายๆไหมพี่เราโหวตคุณแครอทออก
ไม่มีแผล
เราโหวตคุณแครอทออกก็จบ
เฮ้ยนี่แสดงว่าพยายามตัดคนปะเนี่ยคือยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาคือแพ้ไวนะครับผมเพราะว่า crewmate น้อย คนทำ quest น้อยแพ้นะครับ คิดดีๆ
ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมคุณแครอท ทำไมแครอทเดี๋ยวนี้ใส่ร้ายผมเยอะจังอะทำไมเดี๋ยวนี้แครอทคุงทำไมใส่ร้าย
คุณแครอทมีทำอะไรอยู่
ตาที่แล้วเราตายคนแรกเลย
นั่นแหละ
เราเพิ่งได้พูด
คุณแครอททำอะไรอยู่ครับ
งั้น
กำลังอยู่ทางเดินออกจากห้องน้ำมันฮะ
quest ล่าสุดทำอะไรครับ
quest ล่าสุดคือกดโซล่าขวาล่าง แป๊กแป๊ก
เป๊ก
เรา skip ไปก่อนนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
จะหมดเวลาแล้วครับ
ก็ได้ skip ก็ได้
ปิ้งปุ้ง
ถ้าคุณแครอทไม่เชื่อผม คุณแครอทมากับผม มากับผม
ไม่มีแผล
เดี๋ยวเชฟไปดูเองก็ได้เดี๋ยวเชฟไปดูเองนะ
ไป
ไป
มา
ฟิลไปดูแล้ว save ฟิล
ไป save me
save ฟิล
ตู้ไฟดับแตก
ไฟดับไฟน่องไก่ทั้งหมดเลยอ่ะ
Save.
ครับคุณแครอท
เกิดอะไรขึ้นครับคุณแครอท
แครอทซัง
เกิดอะไรขึ้นครับ
เชฟคะเชฟไปไหนคะ
เชฟไปไหน เชฟไปทำกับข้าว
รหัสไงครับ
เชฟทำกับข้าว
คือออกซิเจนอ่ะ มันจะทำให้เราทุกคนในยานตายนะคะเชฟ ถ้าเชฟเดินลงไปข้างล่างโดยที่เชฟไม่ขึ้นมาแก้เนี่ย ทุกคนจะตายกันหมดนะเชฟ
เอาเชฟ
เอาเชฟมีอะไรจะแก้ตัวไหมเชฟ
เดี๋ยว
เชฟรีบไปทำน่องไก่ที่ไหน
คือพอคนอื่นมาเชฟถึงได้เดินขึ้นมา เพราะว่าตอนเดินมาสองคนคือเชฟเดินลงไปข้างล่างเลยไม่คิดจะไม่จะคิดจะแก้ออกซิเจนเลยอ่ะ
คุณแครอทคุณขอพูดว่าผมระแวงคุณไง
ฟิล
ไม่รู้เชฟไม่รู้หรอกมันจะทำให้เราตายกันหมด
ตอนเนี้ย
ถ้าเกิดว่าแครอทไม่เดินไปทำออกซิเจนอ่ะทุกคนจะตายหมดเลยนะเชฟ
แต่เชฟ
ผมคิดเหมือนพี่นะ
ปกติแครอทไม่พูดเยอะขนาดนี้นะ
ใช่
ทำไมคุณแครอทพูดเยอะนะสงสัยแล้ว
มึงคิดเหมือนกูใช่ไหมฟิล
ก็ Game เมื่อกี้ตายคนแรกไม่ได้พูดเลย
คิดเหมือนกันพี่
ตอนนี้ที่ไม่ตายเพราะเป็น impostor ป่ะ
ไม่เราไม่เป็น impostor เราก็ไม่จำเป็นต้องตายคนแรกก็ได้
คุณจิมมี่ครับคุณโหวตใครครับ
เดี๋ยวคุณจิมมี่
อันนี้โหวตโชว์เลยนะครับเนี่ย
ไม่โชว์ไม่โชว์
ไม่โชว์
ไม่หมายถึงโหวตโชว์คนแรกเลยนะครับว่าโหวตอ้าวยูริ
impostor หลุด
เอ้ยเดี๋ยวยูริหาย
ไม่นะ
impostor หลุด
เฮ้ยรู้ได้ไงว่า impostor หลุด
ไงเราจะชนะแล้ว
เขาเห็นด้วยกัน
เชฟต้องไปเรียนซ่อมออกซิเจนใหม่นะคะ
เรียนเชฟไม่ได้จบช่าง
บ๊ายบาย
เขารู้ได้ไงว่า impostor หลุดวะทำไมคุณแครอทคุณถึงรู้
ใคร
Come on, kill me! I'm here! Do it! Do it!
ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่วันที่
โชคดีครับ
บ๊ายบายนะ
พักผ่อนอ้าว
กูบอกแล้วไอ้กูบอกแล้วเอ้ยกูโคตรมั่นใจเลย
คุณแครอท
ว่าทำไมไม่เชื่อเชฟอ่ะ
ไม่ผมโหวตแครอทเว้ยเดี๋ยวผมจะโชว์
Let's do this.
เดี๋ยวผมจะโชว์ก็รู้เออเดี๋ยวพี่ก็รู้เดี๋ยวผมจะโชว์ skill เว้ย
แม่งหมดมัวเฉย
พี่ฟังผมชัดๆนะพี่ฟังผมดีๆ และชัดๆนะสีแดงเป็นเว้ย
ทำมันต้องสีแดงอ่ะ
สีแดงเป็นเว้ยเชื่อผม
เอานี่เองใส่
ทำไม
ส่วนตัวแล้วนะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เลยคนแรก
สีแดง
เนี่ย
สีแดงเป็นก็ต้นเกมมันพูดอยู่ว่าให้เงียบๆแสดงว่าสีแดงเป็นเว้ยเชื่อผม
อันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมของ impostor นะ ที่แบบว่ากดแล้วก็ให้โหวตโดยที่ไม่มีสาเหตุอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
โอ้ยยาวไปถามว่าวเลย
บายครับ
เรื่องแล้วเรื่อง
โอ้นี่จะโชว์อันนี้นี่เองใช่ป่ะ
โชว์เลยโชว์ให้โลกรู้เลยโชว์
ไปกูก่อนกูไม่ทำ quest ละกูไปเล่น VR ต่อ
Enemy spotted.
เชฟเห็นคุณเปาท่านเปาตาย
ตายที่ไหน
ตายที่ไหนครับ
ห้องสแกนบัตร
พี่มีข้อมูล
ว่าไงครับ
ว่า
พี่เดินผ่านพี่เอกกับคุณ Azuka ที่ห้องไฟ แล้วก็เดินไปเจอคุณเอ็กเตอร์กำลังดูกล้อง ซึ่งพอกดโหวตมาพี่เอกตาย แล้วเหลือคุณ Azuka
เหลือพี่เคน
คุณ Azuka ทำไมไม่ดูแลพี่เอก
ไฟครับผม
แต่ว่าเห็นใครไม่รู้
เขาเดินไปด้วยกันเลยแล้วแป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวเองพี่แค่เดินขึ้นไปแล้วเจอเอ็กเตอร์ดูกล้องอยู่แล้วพี่เอกตายเลย
ไม่ผมเห็นใครเดินรอประตูเปิดอยู่ก่อนจะเข้าห้องสแกนบัตรสองคน
ม่อนอยู่ไหน
อยู่ห้องสแกนบัตรพี่
อ่ะม่อนเจอใคร
คุณม่อนนี่คือเอ็กเตอร์ใช่ไหมครับ
มันเจอเปาใช่ไหม
ม่อนคือดังโกะม่อนคือเชฟ
อ๋อเชฟใช่ไหมครับ
ครับผม
ม่อน
ต้องโหวตทุกคนเราต้องโหวตไม่งั้นถ้าเกิดเหลือสองเสมอแล้ว
ไม่งั้นเราจะตายเลย
ไม่งั้นเราจะแพ้ต้องคนใดคนหนึ่ง
เอาแล้ว
ม่อน self report
พี่โหวตคุณเคนไป มันก็เดินคู่กันเลย
แต่จิมมี่โหวตคุณเอพิวอ่ะ
ไม่มอนก็พี่เคนนั่นแหละ
จิมมี่เป็น impostor อีกคนแน่ๆเพราะจิมมี่เดินแปลกมากจิมมี่เดินหลบมุมจิมมี่เดินไม่ทำ quest เลย
คุณฉันกลัวไอ้คุณเอพิวคุณแครอทเมื่อกี้อ่ะแครอทมันกำลังดักรออะไรสักอย่างอ่ะ
เอาแล้ว
ดูฆาตกรตอนนี้กำลังดูฆาตกร
เขาพูดออกมาหมดแล้วนะครับเขาพูดออกมาหมดแล้วนะครับ
ใช่
พี่เคนชื่อ Azuka ใช่ปะ
ใช่ครับสีฟ้าไอ้ยักษ์คิ้วอ่ะ
เอพิวมั่นใจนะพี่ไม่เห็น
พิว
แต่พี่ว่าม่อนอ่ะม่อน self report เพราะม่อนอยู่ห้องเดียวอ่ะม่อนบอกว่าม่อน
ไม่อ่ะฉันสงสัยเตอร์กับไอพิว
แล้วแต่ แล้วแต่ขั้นจะคิดครับ
จิมมี่เธอเป็น impostor อีกคนใช่ไหมเนี่ย
ไม่จิมมี่เป็นคนดี
โอ้ my god
จิมมี่คนดี
พี่เล็บเราต้องไปด้วยกัน
มา
แต่เข้ามาคนเดียวก็ตายเลยดีกว่า
โอ้ย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
พี่กด emergency
เราจะตายกันหมด
ทำอะไรตรงนี้กันหมด
โอ้ my god
โอ้ my god โคตรเนียนเลย
คุณเอพิวคุณเกือบจะไปกับฆาตกรแล้ว
พี่เล็บ
ก็พูดไปหมดแล้ว
แม่แต่เห็นไหมว่าเนี่ยคุณ Azuka จริงๆ แค่อีกคนนึงคือพี่เล็บแค่นั้นเอง
คุณจะใจร้ายกับจิมมี่ไม่ได้นะ
เนี่ยสีแดงเป็นเว้ยไหมสีแดง
Oh shit.
คืนนี้มัน
Here we go again.
เนี่ยเป็นตัวช่วยนะ
ทำไมเป็นคนดีก็ตาย
เจอศพที่ไหนครับ
เจออยู่ตรงห้องไฟเลยครับ
เมื่อกี้ใครไม่ได้มาจาก navigator มั่งไอห้องหัวยานที่เราอยู่กัน
ผมอยู่ห้อง communication
ผมมาจากหัวยานฮะ
ใครไม่มาจากหัวยานมาเมื่อกี้
พี่เดี๋ยวก่อนที่ถามใครทำไมพี่เกื้อทำตัวน่าสงสัยว่าตอนเนี้ย
ไม่ไอเกื้อมันมากับฉันไอเกื้อมากับฉัน
มากับจิมมี่
รู้แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเขาอยู่หัวยานกับผมไงแล้วเขาเหมือนเขาลังเลอ่ะแล้วเขาเหมือนไม่เขาไม่ซ่อมไฟอ่ะแล้วเขาไม่อัปโหลดไฟล์ด้วย
กูสงสัยเลยกูลังเลเลย
โอเค ก็เลยแบบ
กูเมื่อกี้สามคนมีหามสั้นเปาแล้วก็จิมมี่ใช่ไหมหัวยานอ่ะ
ใช่
สามคนใช่ไหม
ใช่
นั้นขาดใครมั่งขาดคุณ HRK เชฟแล้วก็ Azuka
เชฟอยู่ห้อง communication ครับแก้
แล้วก็เอ็กเตอร์
เมื่อกี้อยู่ห้องรวมครับไอห้องบนสุดนะครับโต๊ะรวม
โต๊ะรวมทำอะไรครับพี่ตรงนั้น
ไอสัญญาณข้างบน
อ๋อ
เอกพี่เอกไปอยู่ไหนมาพี่
พี่เอกอยู่ไหน
พี่เอกอยู่ไหนครับพี่เอก
เราอยู่ห้อง weapon ฮะแล้วก็คุณอะไรวะสีขาวเพิ่งเดินผ่าน
ห้อง weapon ด้านล่างด้านล่างขวาปะ
ขวา
บนขวาเหรอโทษ
ไอ weapon จิ้วๆใช่ไหม
เอ็กเตอร์เหรอครับ
อยู่ข้างอยู่ใกล้ๆกับ HRK นั่นแหละครับ
เดี๋ยวนะถ้าได้อย่างนี้สีดำก็ต้องเห็นดิว่าพี่เอกแฮมเบอร์เกอร์ยิงไอ้นี่อยู่อ่ะ
ไม่มาจาก navigator มันไม่ผ่านไง
มาจากทางไหนพี่
ก็จะมา
คลิปนี้ไม่กล้าลงมาโดนแฟนคลับกระทืบ
ใจเย็นพี่อัดเหรอ
เดี๋ยวโดน
ช่วยดู
ไม่คือตอนเนี้ยสงสัยคน report เองเว้ยคือตอนเนี้ยผมสงสัยคน report เองเว้ย
ไม่มันมากับฉันนะเว้ย
ใช่แต่ผมสงสัยไงพี่คือ impostor มีสองคนแต่มันตายแค่คนเดียวผมสงสัยแค่คนเดียวอีกคนผมไม่รู้
เวลาจะหมดแล้วครับผม
ไม่รู้ใส่ไว้ก่อน
อะไรวะมึงรัวกู
เราไม่ตัดสิน อ๋อ
ตายฟรี
แล้วใครโหวตผมอีกคนนึงเนี่ย
ใครสัก
ต้องเป็น impostor แน่เลยอีกคนนึงที่โหวตอ่ะ ผีตายฟรีครับรอบนี้
ไม่เป็นไรครับ
กูไม่เป็นไรได้ไง
ทำไมพี่ป้าเถื่อนจังวะทำไมพี่ป้าเถื่อนจังวะรับไม่ได้วะ
เจองานคอร์สจัดถ้าจัดขนมเป็นน่าจะสนุก
จะ
ใครตาย
ว่าไงครับ
ที่ห้องไฟครับ
ห้องไฟ
ไม่ได้ไปเฉียดแถวนั้นเลย
ทำไมคุณดูร้อนตัวจัง
ไม่เอ็กเตอร์ไม่เป็นเว้ย
เหรอ
รู้ได้ไงวะฟิล
มั่นใจ
มีหลักฐานอะไรวะ
ไม่พี่ผมว่าพวกพี่สองคนน่ะเป็นผมกล้า confirm
ฉันทำ quest ขึ้นนะเว้ย
ไม่ใครสักคนอะในนั้นเป็นแต่ผมว่าพี่เกื้อเป็นอันเนี้ยสิ่งที่ผม เดี๋ยวถามก่อนพวกพี่สองคนไปอยู่ไหนมา พวกพี่สองคนไปอยู่ไหน
สองคนนี่คือใคร
สีดำกับสีน้ำตาล
ไปซ่อมออกซิเจนก็มีกันอยู่3คน
เมื่อกี้คือไปซ่อมออกซิเจนกันหมดเลยครับ
พี่เคน
ใช่ฉันก็ไปยืนดูว่าแกซ่อมออกซิเจนอยู่
ใครอยู่ห้องพยาบาลเมื่อกี้ แสดงว่า
ตอนนี้ไอ้วงสามคนที่ไม่เจอเนี่ยก็คือจะมีฮาร์ดล็อกเกอร์กับฮัมซ่า
เดี๋ยวนะผมก็ซ่อมออกซิเจนป่ะพี่ อยู่ข้างบน
ใช่ใช่เดินตามมาทีหลังใช่ใช่
อ๋อฟิลมาทีหลังใช่ไหม
ยังอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่
ก็มี HRK ที่อยู่นอกวงใช่ไหม
ผมอะตอนแรกอะซ่อมอยู่ในห้องแอดมินแล้วเสร็จปุ๊บคนมันเยอะผมเลยเดินขึ้นไปด้านบน เพื่อไปซ่อม
แสดงว่าหนึ่งในนี้มี impostor ที่แฝงตัวเงียบอยู่กับเราด้วยเว้ย
ใช่ไม่เอกแฮมเบอร์เกอร์ก็พี่เกื้อพี่
ทำไมสงสัย
เฮมเบอร์เกอร์
ฟิลฉันเริ่มสงสัยเหมือนแกว่ะ
ใช่ไหม
ว่ามันอาจจะเป็น impostor ที่ไม่ได้ฆ่าแล้วแบบมันแฝงตัวเนียนอ่ะ
เอา impostor ที่ฆ่าก่อนดีกว่า
ใส่ร้ายกูอย่างนี้วะจิมมี่มึงก็อยู่กับกูมาตลอด
นอกเหนือจากสี่คนนี้
มาซื้อใจจิมมี่ไงมึงมาซื้อใจจิมมี่ไง
หนึ่งสอง
จริงๆเมื่อกี้คืออยู่ด้วยกันหมดนะไม่น่าจะฆ่านะ
ไม่รู้ เชื่อสัญชาติตัวเองสัญชาตญาณตัวเองกูเชื่อสัญชาตญาณตัวเองกูจะไม่ลังเลอีกแล้ว
นัวกูจังวะฟิว
เดี๋ยวถามจริง
ต
ายฟรีแล้ว
ร้อนจังเนี่ย
วิญญาณโหยหวนละ
มากตอนนี้
お前はもう死んでいる。何？
ใครอยู่ห้องกล้องวงจรปิดครับ ฮัลโหลใครอยู่กล้องห้องวงจรปิดครับ
สีดำอยู่กล้องห้องวงจรปิด
กับพี่
สีดำ 100%
สีดำเป็นสีดำ 100% สีดำ 100% โคตรจะ 100%
ทำไมสงสัยสีดำ
ฮะพี่ Game
มันไม่มีหลักฐานอะไรที่แบบจะมัดตัวได้แน่นแล้วอ่ะ
เกลือสีดำ
ไม่ทำไมถึงเป็นสีดำ
ไม่คือก่อนคือท่อตรงนั้นอะสามารถมุดไปห้อง เขาเรียกว่าอะไรนะห้องกล้องวงจรปิดได้
คุณเอ็กเตอร์เห็นผมเดินเข้าไปในห้องไหม
ใช่ใช่สีดำเดินเข้ามาไม่ได้มุดท่อเข้ามา
มันก็เป็น
แต่ฉันเห็นท่อห้องพยาบาลมันขยับ
ไม่ห้องพยาบาลมันต้องท่อนั้นไปไม่ได้ครับ
ท่อนั้นไปไม่ได้แต่ตอนเนี้ยคือผมกับจิมมี่อ่ะรู้อยู่ละว่าไอ้คือพวกกูไม่ได้เป็นแน่ๆเพราะจู่ๆตัดเลย
อ้าวผีหาย
เอาผีหาย
ผีหลุด
พี่ไม่ได้มุด
เอาจริงๆนะตอนนี้สงฟิลสามคนนี้แหละเชื่อเราเว้ยเราต้องช่วยลุมกันโหวตทีละตาเว้ย
เนี่ย
พี่ถ้าเป็นกันสองคนป่านนี้ตายกันไปยกครัวเลยพี่ยก คือฆ่าจนกูฆ่ากันเองแล้วอะ ไม่เว้ยคือหลายๆอย่างเว้ยมันจบกันพอดีอ่ะ
ใช่เว้ย
เอ็กเตอร์พิสูจน์ให้พี่ได้ว่าพี่เดินเข้าห้องไม่ได้มุดท่อไป
ฉันแค่เห็น
มุดท่อไปด้วยกันน่ะ ก็มุดท่อไปด้วยกันน่ะ
ผมไม่รู้
จิมมี่แน่นอน
อ่ะถ้าสมมติว่าถ้าตาเนี้ยมันผิดอ่ะถ้าตาเนี้ยสมมติว่าพี่เกื้อมันผิดใช่ไหม impostor ก็ชนะ impostor ก็ชนะอยู่ดี แต่ถ้าเราไม่โหวตใครเลย impostor ก็ชนะอยู่ดี
ฉันโหวตจิมมี่อ่ะ
โหวตใครครับ
ผมโหวตสีดำ
ครับ
ผมโหวตสีดำครับ
ต้องมีคน
สีดำ Here we go แพ้ละจบละ
impostor มันนำเสมอ
ไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงวะเนี่ย
เป็นผลแบบฟิล
ความสามัคคีอะไรเหรอ
คำพูดของเรามันไม่น่าเชื่อถือยังไงวะ คำพูดของเรามันไม่น่าเชื่อถือยังไงวะพี่
ยังไม่จบอีกเหรอ
พี่โหยหัว
วิญญาณหลอกหลอนจังวะ
มันจะต้องมา double kill แน่
มันต้องเปิดได้แล้ว
อยู่
พี่ ว่าไม่ใช่
ไม่ได้เนี่ย
กูจะได้ทำ quest ไหมเนี่ย
พี่ Game พี่ Game เปิดไม้พี่ Game คุยกับน้องก่อน
กูขอโทษ
Game
สีดำก่อนอ่ะยืนพื้นไม่ที่สีดำอ่ะ
ไม่ผมว่าไม่ใช่สีดำเว้ยตอนเนี้ยผมว่าไม่ใช่สีดำเว้ย
เฮ้ยสีอะไรกูโหวตสีดำไปแล้ว
อ้าว
ผมว่าสีฟ้าเป็นเว้ย
นั้นดำยืนพื้นไปก่อนนะ
พี่ไม่ซ่อมไอ้ออกซิเจนหรอกพี่ยืนรอฆ่าเลยดีไหม
อ่ะงั้นโอเคไปทุกคนไปโหวตสีดำไปโหวตสีดำ
ก่อนสีดำ
เดี๋ยวทำไมโหวตสีดำรัวกูอีกแล้วนะ
หัว
<laughs>
ไม่จบไม่สิ้น
พี่เราแพ้แล้วอ่ะพี่
impostor ไม่เสมอเลยอ่ะ
เชี่ยน้ำตากูไหลแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อคำพูดเราเลยอ่ะฟิล
พี่กับพูดเราไรน้ำหนักวะพี่
Now we play the waiting game. 次は承太郎。貴様だ。ザ・ワールド。時は動き出す。
ทำไมวันนี้โจรจะไม่ได้เป็น impostor 3 ตาติดเลย
พี่เกื้อมีการอยู่พี่เกื้อมีการอยู่ก่อนฆ่าด้วยนะ
ใครชนะใครชนะ
Impostor คำพูดพวกเราไม่มีน้ำหนัก
เชื่อคำพูดเราอ่ะ
ไม่มีน้ำหนักเลย ไม่มีน้ำหนักเลย
กว่าเธอจะสงสัยสีฟ้าให้ตายเถอะตาสุดท้าย
ไม่คือตอนแรก
แต่อย่างน้อยตอนแรกเราต้องเอาสีดำออกก่อน
ไม่คือตอนแรกโคตรมั่นใจแล้วสีดำเป็นเว้ยคือโคตรมั่นใจเลย
คือวัดใจมากเพราะพี่นี่คือพยายามยิงโหวตให้มันเสมอ
เอ็กเตอร์ก็คือเล็งไปมั่วเล็งเราสองคนอ่ะคุณเอ็กเตอร์คุณอ่ะ
มีฉากที่ฆ่าในห้องไฟอ่ะ
แต่ฉันเห็นมันเดินมาจริงนะไม่ได้มุดท่อนะฉันเห็น
คาดหวัง double kill แต่ไม่ทัน
เป็นคนฆ่าแล้วพี่เคนมุดไปไอ้ห้องพยาบาล
เนี่ยเห็นไหมฉันเห็น
ส่วนกูไม่ได้ฆ่า เดินมา
คาดหวัง double kill มากน้องเกื้อ
แต่ถ้าโหวตตอนนั้นไอ้เกื้อออกมันก็ชนะแล้วอ่ะ
ใครไปไหนเนี่ย
อะไรหายไปไหนครับ
พี่เอกหาย
โทรไปแล้วเหรอ
พี่เอกแฮมเบอร์เกอร์
ครับผม
พี่เอกแฮมเบอร์เกอร์เล่นกับน้อง
เดี๋ยวพี่ไปพักก่อนละครับผม
โอเค แยกย้ายไหม
ขอบคุณ
เราแยกย้ายไหมเราแยกย้ายไหม
เราแยกย้ายบ้างไหมไปกินชิ้นต่อไปกินชิ้นต่อไหมคะไปกินชิ้น
โอ้ยจะกินชิ้นต่ออยู่พี่
มีใครฟัง